อย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน และอย่าเพิ่งปิดคลิปนี้ เพราะนาทีต่อจากนี้ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในชีวิตการลงทุนของคุณในปี สองพันยี่สิบหก วันนี้คุณรู้สึกไหมครับ รู้สึกถึงความเงียบที่มันผิดปกติไหม ในขณะที่คุณกำลังใช้ชีวิตตามปกติ ตื่นเช้า ไปทำงาน หรือนั่งดูพอร์ตการลงทุนของคุณที่เป็นสีแดงบ้าง เขียวบ้าง คุณรู้ไหมว่า ในเงามืดของตลาดโลก มันกำลังมีการเคลื่อนย้ายเงินทุนครั้งประวัติศาสตร์เกิดขึ้น และมันกำลังเกิดขึ้นเงียบๆ ในขณะที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ตัว วันนี้ ราคาทองคำ new high สำหรับหลายคนมันดูเหมือนแพงใช่ไหมครับ หลายคนบ่นว่าตกรถแล้ว หลายคนบอกว่าเดี๋ยวมันก็ลง รอไปก่อน หรือบางคนที่เจ็บหนักมาจากปีก่อนๆก็บอกว่า อย่าไปยุ่งกับมัน มันคือฟองสบู่ แต่ผมจะบอกอะไรคุณให้ ประวัติศาสตร์การเงินโลกหลายปีที่ผ่านมา มันสอนบทเรียนเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่มนุษย์เราก็เลือกที่จะลืมมันเสมอ สิ่งที่รายใหญ่ สถาบันการเงินระดับโลก หรือแม้แต่ผู้นำประเทศมหาอำนาจ ไม่เคยบอกคุณตรงๆก็คือ ราคาที่คุณเห็นบนหน้าจอ ที่มันขยับขึ้นในวันนี้ มันบอกอะไรครับ
ทำไมผมถึงพูดแบบนั้น คุณลองมองไปรอบๆตัวดูสิครับ ข่าววันนี้ทุกคนจ้องไปที่ไหน ทุกคนจ้องไปที่การประชุมเฟดหรือ FED ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ นักวิเคราะห์ทั่วโลก หน้าจอทีวีทุกช่อง พาดหัวข่าวทุกสำนัก ต่างพากันวิเคราะห์ว่า ประธานเฟดจะพูดอะไร ดอกเบี้ยจะคงที่ไหม เศรษฐกิจจะถดถอยหรือเปล่า นั่นคือสิ่งที่เขาอยากให้คุณมองครับ มันคือการเบี่ยงเบนความสนใจที่แนบเนียนที่สุด เพราะในขณะที่สายตาของคนทั้งโลก สายตาของแมงเม่า สายตาของนักลงทุนรายย่อยกำลังจับจ้องอยู่ที่ปากของเจอโรมพาวเวลกำลังลุ้นกับตัวเลขดอกเบี้ยที่อาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย แต่เบื้องหลังฉากหน้านั้น คลื่นใต้น้ำลูกใหญ่กำลังก่อตัวขึ้นในมหาสมุทร คลื่นที่เกิดจากความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ ที่เราไม่เคยเห็นรุนแรงขนาดนี้มาก่อน เรือรบของสหรัฐที่กำลังมุ่งหน้าสู่อ่าวเปอร์เซีย สัญญาณเตือนอันตรายจากอิหร่าน ความตึงเครียดที่คุกรุ่นในเวเนซุเอลา ที่เพิ่งจะผ่านพ้นปฏิบัติการทางการเมืองมาหมาดๆ สิ่งเหล่านี้คือของจริงที่จะกำหนดชะตาชีวิตของคุณ ไม่ใช่ตัวเลขดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ฟังผมนะ ถ้าวันนี้คุณยังไม่มีทองคำติดพอร์ตเลยแม้แต่บาทเดียว หรือถ้าคุณมีอยู่แล้ว แต่กำลังคิดจะขายทิ้งเพื่อทำกำไรระยะสั้น ผมขอเตือนด้วยความหวังดีจากใจจริง คุณกำลังเดินเข้าสู่กับดัก ทำไมผมถึงกล้าพูดคำว่ากับดัก คุณลองดูสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานและเช้านี้สิครับ ดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคสหรัฐ ตัวเลขล่าสุดที่เพิ่งออกมา แปดสิบ สี่จุดห้า คุณเข้าใจความหมายของตัวเลขนี้ไหม มันไม่ใช่แค่ตัวเลขสถิติธรรมดา แต่มันคือเสียงกรีดร้องของคนอเมริกัน ที่กำลังบอกว่าเราไม่ไหวแล้ว เศรษฐกิจข้างล่างมันพังยับเยิน แต่ตลาดหุ้นกลับยังประคองตัวอยู่ได้ ทองคำยัง sideway ออกข้าง มันผิดปกติครับ มันผิดปกติมากๆ ในโลกของการลงทุน เมื่อไรก็ตามที่ข่าวร้ายท่วมตลาด แต่ราคาสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำนิ่งสงบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นั่นแหละครับ คือช่วงเวลาที่น่ากลัวที่สุด เพราะมันคือความสงบก่อนพายุใหญ่จะมา รายใหญ่ วาฬในตลาด กองทุนระดับชาติ เขาไม่ได้ดูข่าวรายวันเหมือนเราครับ เขาไม่ได้ซื้อขายตามอารมณ์ แต่เขากำลังสะสม เขากำลังรอจังหวะที่คนส่วนใหญ่เผลอ จังหวะที่คนส่วนใหญ่ถอดใจ แล้วกระชากราคาขึ้นไปในจุดที่คุณจะไม่มีวันไล่ตามทันตลอดชีวิต คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ ตอนทองคำราคา สองพัน เหรียญ คุณบอกว่าแพง รอให้มันย่อ ตอนมันขึ้นมา สามพัน คุณบอกว่าเดี๋ยวฟองสบู่จะแตก ตอนมันทะลุ สี่พัน คุณเริ่มเสียดายแต่ก็ไม่กล้าเข้า และวันนี้คุณก็ยังลังเลอยู่เหมือนเดิม ความลังเลคือศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดของความมั่งคั่งครับ วันนี้ผมไม่ได้มาเพื่อบอกให้คุณหลับหูหลับตาซื้อ แต่มาเพื่อเปิดตาของคุณให้สว่าง มากางแผนที่ให้คุณเห็นว่า โลกใบนี้กำลังจะหมุนไปทางไหน และทำไมทองคำถึงไม่ใช่แค่การลงทุนอีกต่อไป แต่มันคือตั๋วรอดชีวิตใบสุดท้าย ในยุคที่เงินกระดาษกำลังจะเสื่อมค่าลงอย่างรวดเร็ว ในคลิปนี้ผมจะไม่พูดเรื่องทฤษฎีในตำราที่ล้าสมัย เราจะไม่คุยกันเรื่องกราฟพื้นฐานที่ใครๆก็สอนกันฟรีๆ แต่เราจะเจาะลึกไปถึงสัญญาณอันตรายที่ซ่อนอยู่ในข่าววันนี้ เราจะไปดูว่าทรัมป์กำลังคิดอะไร อิหร่านกำลังจะทำอะไร และที่สำคัญที่สุดในอีก ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้านี้ กราฟทองคำจะพุ่งไปทางไหน เตรียมกระดาษและปากกาของคุณให้พร้อมครับ หายใจเข้าลึกๆ ตั้งสติให้มั่น เพราะสิ่งที่คุณจะได้ยินต่อไปนี้ อาจจะเปลี่ยนมุมมองการลงทุนของคุณไปตลอดกาล และมันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยน คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมราคาทองคำถึงยังยืนแกร่งอยู่เหนือระดับ ห้าพันหนึ่งร้อย และ ห้าพันสองร้อย เหรียญได้ในวันเดียว ทั้งๆที่ข่าวเศรษฐกิจบางอย่างดูเหมือนจะดีขึ้น ทำไมธนาคารกลางทั่วโลก โดยเฉพาะจีนและรัสเซีย ถึงยังก้มหน้าก้มตาซื้อทองคำเข้าคลังอย่างบ้าคลั่ง ไม่สนว่าราคาจะแพงแค่ไหน คำตอบมันไม่ได้อยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์ธุรกิจครับ แต่มันลอยอยู่กลางทะเลในจุดที่อันตรายที่สุดของโลก ตอนนี้ในขณะที่เรากำลังคุยกันอยู่ กองเรือบรรทุกเครื่องบินโจมตี หรือ Carrier Strike Group ของสหรัฐอเมริกากำลังเคลื่อนพล ไม่ได้เคลื่อนพลเพื่อการซ้อมรบธรรมดา แต่เป็นการเคลื่อนพลในระดับที่เรียกว่าอาร์มาดา หรือกองทัพเรือขนาดมหึมา มุ่งหน้าตรงไปยังอ่าวเปอร์เซีย ไปยังช่องแคบฮอร์มุส คุณได้ยินสิ่งที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์พูดเมื่อวานนี้ไหมครับ คำพูดที่คนส่วนใหญ่ฟังผ่านๆ คิดว่าเป็นแค่คำขู่สไตล์ทรัมป์ เขาบอกว่า เรามีกองกำลังขนาดใหญ่กำลังมุ่งหน้าไป แค่เผื่อไว้ในกรณีที่จำเป็น We have a big force going just in case. คำว่า just in case หรือเผื่อไว้ในภาษานักการทูต มันอาจจะแปลว่าการป้องปราม แต่ในภาษาของสงคราม และในสายตาของวาฬในตลาดทองคำมันแปลว่าเตรียมพร้อมปะทะครับ สถานการณ์ระหว่างสหรัฐกับอิหร่านในตอนนี้ มันเปราะบางยิ่งกว่าแก้ว มันไม่ใช่แค่เรื่องของการประท้วงในเตหะรานที่เรารู้ข่าวกัน แต่มันคือเกมอำนาจที่ใครกระพริบตาก่อน คนนั้นแพ้ ลองจินตนาการดูนะครับ ในช่องแคบที่กว้างเพียงไม่กี่กิโลเมตร ที่น้ำมันเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของโลกต้องเดินทางผ่าน มีเรือรบของมหาอำนาจ จอดประจันหน้ากับกองเรือเร็วของกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิหร่าน ขีปนาวุธทุกลูก เล็งเป้าหากัน เรดาร์ทุกตัว จับจ้องทุกการเคลื่อนไหว ความน่ากลัวมันอยู่ตรงนี้ครับ ตลาดทองคำในตอนนี้กำลังกลั้นหายใจ ราคาทองคำที่อยู่เหนือระดับ ห้าพันหนึ่งร้อย และ ห้าพันสองร้อย เหรียญ มันสะท้อนความตึงเครียดนี้ไปบ้างก็จริง แต่สิ่งที่มันยังไม่ได้สะท้อนออกมา คือคำว่าอุบัติเหตุ ถ้ามีจรวดหลงทางเพียงแค่ลูกเดียว ถ้ามีการปะทะกันเพียงแค่ครั้งเดียว แม้จะเป็นความเข้าใจผิดก็ตาม วินาทีนั้น โลกจะเปลี่ยนทันทีครับ ราคาน้ำมันจะพุ่งทะลุฟ้า ตลาดหุ้นจะดิ่งลงเหว และทองคำ ทองคำที่คุณเห็นว่ามันแพงในวันนี้ มันจะกลายเป็นสิ่งที่หาซื้อไม่ได้ในชั่วพริบตา กราฟทองคำที่คุณเห็นว่ามันนิ่ง ๆ หรือย่อลงมาเล็กน้อยในวันนี้ มันคืออาการของความสงบก่อนพายุ รายใหญ่เขารู้ครับว่าความเสี่ยงตรงนี้มันมหาศาล เขาถึงไม่เทขายออกมา เขาถึงกอดทองคำไว้แน่น เพราะเขารู้ว่าทองคำคือประกันชีวิตเล่มเดียวที่คุ้มครองความเสี่ยงจากสงครามได้ และไม่ใช่แค่อิหร่านนะครับ คุณอย่าลืมสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นในเวเนซุเอลา ปฏิบัติการสายฟ้าแลบที่จบลงด้วยการจับกุมผู้นำ มันส่งแรงสั่นสะเทือนไปทั่วโลก แต่ผลกระทบที่แท้จริง มันกำลังจะตามมาเงียบๆที่คิวบา คุณสังเกตเห็นข่าวเรื่องคิวบาช่วงนี้ใช่ไหมครับ เงียบผิดปกติใช่ไหม นั่นแหละครับที่น่ากลัว เมื่อพันธมิตรหลักอย่างเวเนซุเอลาล้มลง ท่อน้ำเลี้ยงน้ำมันที่ส่งไปคิวบาก็ถูกตัดฉอน ตอนนี้คิวบากำลังเผชิญกับวิกฤตพลังงานที่รุนแรงที่สุด และทรัมป์ก็ยื่นคำขาดไปแล้วว่า make a deal หรือจะให้จบแบบเวเนซุเอลา ความเสี่ยงที่คิวบาจะล่มสลาย หรือเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองแบบฉับพลัน มันจะสร้างความโกลาหลในน่านน้ำแคริบเบียนหน้าบ้านของสหรัฐเอง
และทุกครั้งที่ความมั่นคงของสหรัฐถูกท้าทาย หรือมีความไม่แน่นอนทางการเมือง นักลงทุนทั่วโลกจะทำยังไงครับ เขาจะทิ้งเงินดอลลาร์แล้ววิ่งเข้าหาทองคำ นี่คือสิ่งที่ผมพยายามจะบอกคุณว่า ข่าวร้ายที่คุณเห็นในทีวี มันเป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็ง แต่ความเสี่ยงจริงที่ซ่อนอยู่ใต้น้ำมันใหญ่กว่านั้นร้อยเท่า พวกสถาบันการเงิน พวก hedge fund พวกเขามีข้อมูลดาวเทียม มีสายข่าววงใน พวกเขารู้ว่ากองเรืออยู่ที่ไหน พวกเขารู้ว่าขีปนาวุธถูกขนย้ายไปที่ไหน และนั่นคือเหตุผลที่กราฟทองคำในระดับ Day และ Week ยังคงเป็นขาขึ้นที่แข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ แม้จะมีแรงเทขายทำกำไรระยะสั้นออกมาบ้างก็จริง แต่มันก็ถูกรับซื้อกลับขึ้นไปหมดอย่างรวดเร็ว คุณลองถามใจตัวเองดูนะครับ ในสถานการณ์ที่โลกเปราะบางขนาดนี้ ในวันที่ผู้นำโลกถือปืนจ่อกันอยู่ คุณจะกล้าถือเงินสดร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมครับ คุณจะกล้าฝากความหวังไว้ที่ตลาดหุ้นที่ลอยอยู่บนความคาดหวังลมๆแล้งๆไหม ทองคำ ณ เวลานี้ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันยี่สิบหก มันทำหน้าที่เกินกว่าคำว่าการลงทุนไปแล้วครับ มันกำลังทำหน้าที่เป็นหลุมหลบภัย แต่ แต่ความน่ากลัวไม่ได้มีแค่เรื่องสงครามครับ เพราะศัตรูที่ร้ายกาจกว่าปืนและระเบิดกำลังรอเราอยู่ในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า ศัตรูที่มองไม่เห็น แต่ทำลายเงินในกระเป๋าของคุณได้พินาศย่อยยับยิ่งกว่าสงคราม นั่นคือกับดักทางเศรษฐกิจและคำลวงจากเฟด ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่เพิ่งประกาศออกมา ตัวเลข แปดสิบสี่จุดห้า ที่ผมเกริ่นมาตอนต้น มันคือระเบิดเวลาที่กำลังนับถอยหลัง และเฟดกำลังพยายามเอามือปิดฟ้า แต่ความจริงมันปิดไม่มิดหรอกครับ เราจะไปกระชากหน้ากากเศรษฐกิจสหรัฐกัน ไปดูว่าทำไม ภาวะเศรษฐกิจถดถอยรอบนี้จะรุนแรงและยาวนานกว่าทุกครั้ง และมันจะส่งผลให้ราคาทองคำพุ่งทะยานไปสู่เป้าหมายที่ใครหลายคนไม่กล้าแม้แต่จะฝันถึง คุณเคยได้ยินคำโกหกที่ถูกพูดซ้ำๆ จนคนเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงไหมครับ เศรษฐกิจยังแข็งแกร่ง เราควบคุมเงินเฟ้อได้แล้ว ตลาดหุ้นนิวไฮคือสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง <laughs> ตลกร้ายสิ้นดีครับ ถ้าเศรษฐกิจดีจริง ทำไมตัวเลขความเชื่อมั่นผู้บริโภคของสหรัฐล่าสุด ถึงดิ่งลงเหวไปอยู่ที่ แปดสิบสี่จุดห้า คุณต้องหยุดและฟังผมตรงนี้ให้ดีนะครับ ตัวเลข แปดสิบสี่จุดห้า นี้มันไม่ใช่แค่สถิติในกระดาษ แต่มันคือระดับความเชื่อมั่นที่ต่ำเตี้ยเรี่ยดิน เทียบเท่ากับช่วงวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ปี สองพันแปด มันต่ำกว่าช่วงโควิดระบาดหนักๆด้วยซ้ำ มันแปลว่าอะไร มันแปลว่าคนอเมริกัน สามร้อย ล้านคนกำลังบอกว่าฉันไม่มีเงินเหลือแล้ว บัตรเครดิตเต็มวงเงิน หนี้ครัวเรือนพุ่งทะลุเพดาน และค่าครองชีพที่สูงหลิ่วกำลังกัดกินเงินเดือนจนไม่เหลือเก็บ นี่คือความจริงที่ซ่อนอยู่ใต้พรมแดงของตลาดวอลล์สตรีท และในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ เวลาตีสองตามเวลาประเทศไทย ละครโรงใหญ่ระดับโลกกำลังจะเริ่มฉาย นั่นคือการประชุมเฟดหรือ เอฟ โอ เอ็ม ซี คุณจะเห็นเจอโรมพาเวลประธานเฟดออกมาแถลงข่าว เขาจะใส่สูทผูกไททำหน้าเคร่งขรึม และพูดจาภาษาเทพที่คนทั่วไปฟังไม่รู้เรื่อง แต่ผมจะแปลภาษาเทพให้เป็นภาษาคนง่ายๆตรงนี้เลยครับ วันนี้เฟดคือเสือกระดาษ หรือถ้าจะพูดให้เจ็บกว่านั้น เขาคือ lame duck หรือเป็ดง่อยที่รอวันหมดอำนาจ เพราะพาเวลกำลังจะลงจากตำแหน่งในเดือนพฤษภาคมนี้แล้ว อำนาจที่แท้จริงตอนนี้อยู่ในมือของประธานาธิบดีทรัมป์ เฟดในวันนี้ตกอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าทางตัน จะขึ้นดอกเบี้ยเพื่อสู้เงินเฟ้อหรอ เศรษฐกิจที่มีตัวเลขความเชื่อมั่นแค่ แปดสิบสี่จุดห้า จะพังครืนลงมาทันที จะลดดอกเบี้ยเพื่อช่วยเศรษฐกิจหรอ เงินเฟ้อที่เพิ่งจะเริ่มสงบ ก็จะระเบิดกลับมาเผาผลาญคนจนอีกครั้ง ไม่ว่าจะเลือกทางไหน เงินดอลลาร์ก็มีแต่จะเสื่อมค่าลง คุณดูดัชนีดอลลาร์หรือ ดี เอ็กซ์ วาย วันนี้สิครับ มันไหลหรูดลงมาอยู่ที่ เก้าสิบห้าจุดแปด แล้ว และถ้าวันนี้พาเวลเผลอหลุดปากยอมรับความจริงเรื่องเศรษฐกิจถดถอยแม้แต่นิดเดียว ดอลลาร์จะหลุด เก้าสิบห้าจุดห้า และนั่นคือหายนะของคนที่ถือเงินสด แต่มันคือสวรรค์ของคนถือทองคำ คุณเข้าใจหรือยังครับ ว่าทำไมทองคำถึงไม่ยอมลง ทำไมมันถึงยืนค้ำฟ้าอยู่เหนือระดับ ห้าพันหนึ่ง และ ห้าพันสอง ทั้งๆที่ดอลลาร์ยังดูเหมือนจะแข็งในบางวัน เพราะเงินฉลาดหรือ Smart Money เขารู้ทันเกมนี้ครับ เขารู้ว่ารัฐบาลสหรัฐไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากพิมพ์เงิน พิมพ์เงินมาอัดฉีดเศรษฐกิจที่กำลังจะตาย พิมพ์เงินมาทำสงคราม พิมพ์เงินมาจ่ายดอกเบี้ยหนี้สาธารณะที่สูงจนนับเลขศูนย์ไม่ถูก ทุกครั้งที่มีการพิมพ์เงิน มูลค่าเงินในกระเป๋าของคุณจะลดลง ข้าวแกงจะแพงขึ้น น้ำมันจะแพงขึ้น ทองคำจะแพงขึ้น มันไม่ใช่ทองคำแพงขึ้นหรอกครับ แต่เป็นเงินของคุณต่างหากที่เล็กลง ถามใจตัวเองดูนะครับ คุณทำงานหนักแทบตายเพื่อแลกกับเศษกระดาษที่รัฐบาลพิมพ์เพิ่มได้ตามใจชอบงั้นเหรอ หรือคุณจะเอาหยาดเหงื่อแรงงานของคุณไปแลกกับแร่ธาตุที่พระเจ้าสร้างมา แร่ธาตุที่ไม่มีใครพิมพ์เพิ่มได้ แร่ธาตุที่รักษามูลค่ามา ห้าพัน ปี วันนี้ ยี่สิบแปด มกราคม อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายที่คุณจะได้เห็นราคานี้ เพราะถ้าคืนนี้ผลการประชุมออกมาว่าเฟดยอมแพ้ หรือถ้าตัวเลขเศรษฐกิจมันแย่จนปิดไม่มิด ทองคำจะไม่ใช่แค่เดินขึ้น แต่มันจะบิน และเมื่อถึงตอนนั้น พวกหน้าม้าในทีวี พวกกูรูที่บอกให้คุณขายหมูไปเมื่อเดือนก่อน พวกเขาจะเงียบกริบ หรือไม่ก็กลับลำมาเชียร์ให้คุณไล่ซื้อบนยอดดอย อย่าเป็นเหยื่อครับ อย่ารอให้ข่าวออกทุกช่องแล้วค่อยซื้อ เพราะนั่นคือเวลาที่รายใหญ่เขาขายใส่หน้าคุณ จงกล้าที่จะมองความจริงในวันที่คนอื่นยังหลอกตัวเอง แต่เดี๋ยวก่อน ถึงแม้ปัจจัยพื้นฐานจะชี้ชัดว่าทองคำต้องไปต่อ แต่ในตลาดการเงินมันมีกลไกบางอย่างที่รายใหญ่ใช้กินรวบรายย่อย เขาไม่ได้ซื้อซื้อขายขายมั่วๆ แต่เขามีแผนที่ เขามีจุด checkpoint มีจุดกับดัก และมีจุดสังหาร ผมจะเปิดเผยแผนที่ของวาฬ เราจะไปดูกราฟเทคนิคแบบเจาะลึก ผมจะบอกคุณว่าตรงไหนคือกับดักกระทิง หรือ bull trap ที่ต้องระวัง ตรงไหนคือจุดที่วาฬจะทุบเอาของ และถ้าคุณเป็นนักลงทุนระยะยาว หรือเป็นนักเก็งกำไรระยะสั้น คุณควรจะวางออเดอร์ตรงไหนให้ได้เปรียบที่สุด กราฟกำลังใบ้อะไรบางอย่างที่น่าตกใจ และสัญญาณ oscillator กำลังเตือนภัยระดับสีแดง เตรียมตัวให้พร้อมครับ เราจะไปแกะรอยวาฬกันในอีกสักครู่
หายใจเข้าลึกๆ ตอนนี้เรากำลังยืนอยู่หน้าแผนที่ขุมทรัพย์ที่อาบไปด้วยเลือด ทำไมผมถึงพูดแรงขนาดนี้ เพราะกราฟเทคนิคที่คุณเห็นบนหน้าจอมือถือ กราฟที่คุณเปิดดูใน Trading View มันกำลังส่งสัญญาณที่ขัดแย้งกันเองอย่างรุนแรง นี่คือจุดที่คน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ในตลาด พอร์ตแตก และนี่คือจุดที่รายใหญ่หรือวาฬรวยขึ้นอย่างมหาศาล คุณจำภาพเทคนิคที่ผมให้ดูได้ไหมครับ ในขณะที่เส้น moving averages หรือค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ ชี้ไปที่คำว่า strong buy หรือซื้ออย่างรุนแรง เพราะเทรนด์หลักมันคือขาขึ้น สงครามหนุน เงินเฟ้อหนุน แต่ตัวชี้วัดระยะสั้นอย่าง oscillators กลับชี้ไปที่คำว่า sell คนทั่วไปเห็นแบบนี้ งงครับ ตกลงจะให้ซื้อหรือให้ขาย กราฟมั่วหรือเปล่า ฟังผมให้ชัดนะครับ กราฟไม่เคยโกหก แต่มันกำลังบอกความลับของเจ้ามือให้เรารู้ ความลับนั้นคือ ราคาตอนนี้แพงเกินไปที่จะไล่ซื้อในระยะสั้น แต่ถูกเกินไปที่จะขายทิ้งในระยะยาว วาฬรู้ดีครับว่าที่ระดับราคาเหนือระดับ ห้าพันหนึ่งร้อย และ ห้าพันสองร้อย เหรียญตรงนี้ รายย่อยกำลังคันไม้คันมือ กลัวตกรถ อยากจะกระโดดงับ และนั่นคือสิ่งที่เขารอคอย กลยุทธ์ของวาฬในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ก่อนและหลังข่าวเฟด เขาไม่ได้จะลากราคาขึ้นไปตรงๆ ให้คุณรวยง่ายๆหรอกครับ แต่เขาจะทำสิ่งที่เรียกว่า liquidity hunt หรือการล่าสภาพคล่อง ขั้นตอนมันจะเป็นแบบนี้ครับ จดไว้เลยนะครับ กับดักที่ หนึ่ง The Bull Trap หรือกับดักกระทิง ก่อนผลการประชุมจะออก หรือในช่วงวินาทีแรกที่ข่าวออก คุณอาจจะเห็นราคาทองคำกระชากขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ ห้าพันสองร้อยสี่สิบห้า หรือ ห้าพันสองร้อยหกสิบ วินาทีนั้นหัวใจคุณจะเต้นแรง อะดรีนาลินจะพุ่งพล่าน คุณจะคิดว่าไปแล้วจรวดออกแล้ว แล้วคุณก็จะเคาะขวากด buy ตามทันที นั่นแหละครับ คือจุดตาย ทันทีที่คุณเข้า รายใหญ่จะเทขายใส่หน้าคุณโครมใหญ่ ราคามันจะทิ้งดิ่งลงมาอย่างรวดเร็ว จนคุณตั้งตัวไม่ทัน เงินคุณจะหายวูบ พอร์ตคุณจะแดงเถือก หรือโดนบังคับขายหรือ force sell กับดักที่ สอง The Bear Trap หรือกับดักหมี หรืออาจจะเกมพลิกอีกด้าน ถ้าพาเวลพูดจาคลุมเครือ วาฬอาจจะทุบราคาให้ร่วงลงไปหลุดแนวรับสำคัญที่ ห้าพันหนึ่ง
ร้อยยี่สิบ เพื่อให้คนที่ถือของอยู่ ตกใจกลัวแล้วคายของออกมา พวก scalper หรือพวกเล่นสั้นที่ตั้ง stop loss ไว้แถวแถวๆห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ จะโดนกวาดเรียบ แล้วเมื่อรายย่อยขายของจนหมดมือแล้ว เมื่อไม่มีใครกล้าซื้อแล้ว นั่นแหละครับ คือจุดที่วาฬจะหุบปาก งับของราคาถูก แล้วลากราคากลับขึ้นไปที่เดิม และทะลุ new high ไปที่ ห้าพันสามร้อย ห้าพันสี่ร้อย หน้าตาเฉย ทิ้งให้คุณมองดูราคาที่พุ่งขึ้นไป ด้วยความเจ็บใจ แล้วเราในฐานะคนตัวเล็กๆ จะเอาตัวรอดจากสมรภูมินี้ยังไง ผมมีแผนการรบให้คุณครับ แบ่งตามพฤติกรรมของคุณ กลุ่มที่ หนึ่ง นักซิ่ง หรือ Short Term Trader Scalper ถ้าคุณชอบความเสี่ยง คืนนี้คือสนามเด็กเล่นของคุณ แต่คุณต้องเฝ้าดูดัชนีดอลลาร์หรือ D X Y ยิ่งกว่าดูกราฟทอง จุดตายคือ เก้าสิบห้าจุดห้า ถ้าดอลลาร์หลุด เก้าสิบห้าจุดห้า เมื่อไหร่ ใส่ทองคำฝั่ง buy ได้เลยครับ แต่ถ้าดอลลาร์เด้ง rebound ทองคำจะย่อ ให้รอจังหวะย่อแล้วค่อยเข้า ห้ามไล่ราคาเด็ดขาดจำคำผมไว้นะครับ ไล่ราคาคือตาย กลุ่มที่ สอง นักลงทุนระยะกลางระยะยาว Investor หรือ Holder สำหรับพวกคุณเกมนี้ง่ายกว่าเยอะครับ แต่ต้องใช้ใจที่นิ่งดุจภูผา อย่าไปตื่นเต้นกับแท่งเทียนสีแดงที่อาจจะเกิดขึ้นคืนนี้จำ Oscillators ที่มันบอกให้ sell ได้ไหมครับ มันบอกว่าราคามันตึง มันต้องมีการย่อเพื่อสะสมพลัง ถ้าคืนนี้หรือพรุ่งนี้ราคาทองคำย่อลงมาที่โซน ห้าพันหนึ่งร้อย หรือเลวร้ายสุดที่ ห้าพันหกสิบห้า นั้นไม่ใช่จุด cut loss แต่มันคือของขวัญจากพระเจ้า มันคือโอกาสที่คุณจะได้ต้นทุนเดียวกับวาฬ มันคือโอกาสที่คุณจะได้เก็บทองคำในราคาที่ถูกที่สุดของปี สองพันยี่สิบหก ก่อนที่มันจะไม่มีวันกลับมาเห็นอีกเลย เพราะอะไร ย้อนกลับไปดู Chapter สอง สิครับ กองทัพเรือสหรัฐยังอยู่ในทะเล อิหร่านยังจ้องจะเอาคืน เศรษฐกิจสหรัฐยังเน่าเฟะ ปัจจัยพวกนี้มันไม่ได้หายไปไหนเพียงเพราะกราฟย่อลงมาวันสองวัน เทรนด์ใหญ่ ทิศทางลมของโลก ยังไงก็พัดพาทองคำขึ้นสู่ที่สูง ดังนั้นสรุปกลยุทธ์สำหรับคืนนี้และพรุ่งนี้ อย่าไล่ราคาที่แนวต้านเหนือระดับ ห้าพันสองร้อย ปล่อยมันไปก่อน ถ้ามันจะไปให้มันไป ตั้งรับที่แนวรับ ห้าพันหนึ่งร้อย ถึง ห้าพันหกสิบห้า ตั้ง pending order รอไว้เลย ไม่ต้องเฝ้าจอให้เครียด ตัดเสียงรบกวน อย่าไปฟังนักวิเคราะห์ที่เปลี่ยนคำพูดรายวัน ให้เชื่อในเทรนด์ใหญ่ และเชื่อในวิกฤตโลกที่อยู่ตรงหน้า เราได้เห็นภาพใหญ่แล้ว geopolitics เราได้เห็นไส้ในเศรษฐกิจแล้ว economics เราได้เห็นกลโกงของกราฟแล้ว technicals ตอนนี้เหลือเพียงอย่างเดียว คือสรุปที่ผมจะฟันธงให้คุณ อนาคตของทองคำในปี สองพันยี่สิบหก และ สองพันยี่สิบเจ็ด จะเป็นอย่างไร เป้าหมายราคาถัดไปหลังจากผ่านคืนโหดร้ายนี้ไปแล้ว จะไปหยุดที่ตรงไหน และคำเตือนสุดท้ายที่ผมอยากจะฝากไว้ให้คิด ก่อนที่คุณจะตัดสินใจกดปุ่มสั่งคำสั่งซื้อขายในวันนี้ เราเดินทางมาด้วยกันไกลมากครับในคลิปนี้ จากสัญญาณสงครามในตะวันออกกลาง สู่ความล้มเหลวของเศรษฐกิจสหรัฐ และมาจบที่แผนที่ลายแจงของวาน ข้อมูลทั้งหมดที่ผมเล่ามา มันนำไปสู่บทสรุปเพียงหนึ่งเดียว ปี สองพันยี่สิบหก จะไม่ใช่แค่ปีที่ทองคำขึ้น แต่มันจะเป็นปีแห่งการตื่นรู้ของมนุษยชาติ มันจะเป็นปีที่คนทั้งโลกเริ่มตั้งคำถามกับเงินกระดาษในกระเป๋าว่า มันยังมีค่าอยู่จริงหรือ คำถามที่พวกคุณถามผมเข้ามามากที่สุด ทองคำจะไปจบที่ตรงไหน ปีหน้า สองพันยี่สิบเจ็ด จะเป็นยังไง ผมขอใช้พื้นที่ตรงนี้ ฟันธงอนาคตให้คุณฟังชัดๆ ตามข้อมูลที่โลกกำลังบอกเรา เป้าหมายระยะสั้น ภายในไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบหก นี้ ทันทีที่ความชัดเจนเรื่องดอกเบี้ยจบลง ทันทีที่กระสุนนัดแรกถูกยิงขึ้นฟ้า ไม่ว่าจะฝั่งอิหร่านหรืออิสราเอล เราจะได้เห็นทองคำทะลุ ห้าพันสามร้อย เหรียญอย่างแน่นอน นี่คือด่านจิตวิทยา และเมื่อผ่านตรงนี้ไปได้ ท้องฟ้าจะเปิดโล่ง เป้าหมายระยะกลาง สิ้นปี สองพันยี่สิบหก ด้วยแรงหนุนจากกลุ่ม บริกส์ ที่นำโดยจีนและรัสเซีย ซึ่งกำลังเร่งเครื่อง de-dollarization หรือการเลิกใช้ดอลลาร์ บวกกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยที่สหรัฐหนีไม่พ้น ผมมองเห็นเป้าหมายที่ ห้าพันห้าร้อย ถึง ห้าพันแปดร้อย เหรียญ ฟังดูสูงใช่ไหมครับ แต่คุณลองย้อนกลับไปตอนที่มันราคา สองพัน เหรียญสิ ตอนนั้นใครบอกว่าจะมา ห้าพัน คนก็หัวเราะเยาะเหมือนกัน วันนี้ไม่มีใครหัวเราะอีกแล้วครับ และเป้าหมายระยะยาว ปี สองพันยี่สิบเจ็ด และต่อไป เรากำลังเข้าสู่ super cycle หรือวัฏจักรขาขึ้นครั้งใหญ่ของสินค้าโภคภัณฑ์ เมื่อหนี้สาธารณะของโลกมันแก้ไม่ได้ด้วยวิธีปกติ มันจะจบลงด้วยการล้างไพ่ และสินทรัพย์เดียวที่จะยืนหยัดอยู่ได้หลังฝุ่นควันจางหาย คือทองคำ เป้าหมาย หกพัน เหรียญไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน แต่มันคือความจำเป็นทางคณิตศาสตร์ ที่ราคาทองต้องปรับขึ้นเพื่อรองรับปริมาณเงินเฟ้อที่ถูกผลิตออกมา แต่เดี๋ยวก่อนครับ ตัวเลขราคามันก็แค่มายา สิ่งที่สำคัญกว่าตัวเลข ห้าพัน หรือ หกพัน คือความหมายของการถือครองมัน ผมอยากให้คุณมองทองคำใหม่ อย่ามองว่ามันเป็นแค่เครื่องมือเก็งกำไร ซื้อเช้าขายเว่น แต่จงมองว่ามันคือกล่องเก็บแรงงานของคุณ คุณทำงานหนักมาทั้งชีวิต คุณตื่นเช้า คุณอดทน คุณสู้เพื่อครอบครัว คุณจะยอมให้เงินเฟ้อมาขโมยเวลาชีวิตของคุณไปงั้นหรือ คุณจะยอมให้สงครามของคนอื่น มาทำให้เงินเก็บของคุณด้อยค่าลงงั้นหรือ การซื้อทองคำในวันนี้ไม่ใช่การพนัน แต่มันคือการประกาศอิสรภาพ อิสรภาพจากระบบการเงินที่บิดเบือน อิสรภาพจากความเสี่ยงที่คุณควบคุมไม่ได้ ถ้าวันนี้คุณยังลังเล ถ้าวันนี้คุณยังกลัวว่าจะติดดอย ผมขอถามคำถามสุดท้าย ระหว่างความเสี่ยงที่จะติดดอยชั่วคราว กับความเสี่ยงที่จะตกรถตลอดกาลในขณะที่โลกกำลังพังทลาย อันไหนน่ากลัวกว่ากัน ประวัติศาสตร์ ห้าพัน ปีไม่เคยโกหกเรา ทองคำรอดพ้นมาได้ทุกวิกฤต ตั้งแต่ยุคโรมัน สงครามโลกจนถึงวันนี้ และมันจะพาคนที่ถือครองมันรอดไปด้วยกัน อย่ารอให้ข่าวออกหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์แล้วค่อยซื้อ เพราะตอนนั้นมันจะสายเกินไป อย่ารอให้เพื่อนข้างบ้านเริ่มพูดเรื่องทองคำ เพราะนั่นคือสัญญาณฟองสบู่ระยะสั้น จงเป็นผู้มาก่อนการ จงเป็นคนส่วนน้อยที่มองเห็นความจริง ในวันที่คนส่วนใหญ่ยังหลับไหล ถ้าคุณไม่อยากพลาดสัญญาณสำคัญแบบนี้ ถ้าคุณไม่อยากเป็นเหยื่อของข่าวลวง และกับดักของรายใหญ่ ช่องนี้จะเป็นเข็มทิศให้กับคุณ ผมไม่ได้แค่มาอ่านข่าวให้ฟัง แต่ผมมาเพื่อเตือนสติและชี้ทางรอด ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณตาสว่างขึ้นมาได้แม้แต่นิดเดียว ถ้าคลิปนี้ช่วยปกป้องเงินทุนของคุณได้ ผมขอแค่สิ่งเดียวครับ ช่วยกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ และที่สำคัญที่สุด แชร์คลิปนี้ไปให้คนที่คุณรัก แชร์ไปให้เพื่อน ให้พ่อแม่พี่น้อง ให้เขาได้รู้ความจริงแบบที่คุณรู้ เพราะในวิกฤตที่กำลังจะมาถึงนี้ เราทิ้งใครไว้ข้างหลังไม่ได้ครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงวินาทีนี้ ขอให้พอร์ตของคุณเขียวขจี ขอให้สติของคุณมั่นคง และขอให้ทองคำปกป้องความมั่งคั่งของคุณตลอดไป แล้วพบกันใหม่ในวันที่ทองคำสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ